บาสเงาวับ สนามบาส การไฟฟ้า คลองเตย ไปถึงสนามเวลาทุ่มหนึ่งก็เป็นช่วงที่มีกิจกรรมแข่งบาสระหว่างคู่ AllStar Club กับ All Star คลองเตยพอดี จริงๆคู่นี้ก็คือเขาแข่งกันแบบกระชับมิตรเนาะเพราะฉะนั้นการเล่นเนี่ยก็จะไม่ได้ดูเดือดรุนแรงอะไรนะครับและที่น่าสนใจก็คือทีม All Star Club เนี่ยเขาจะมีทั้งบาสชายบาสหญิงคละกันเลยสลับกันลงอะไรประมาณนี้ก็สมชื่อ All Star นะเก่งทุกคนเลยจริงๆก็เก่งทั้งสองทีมนั่นแหละก็คิดอยู่ว่าถ้าไปกรุงเทพบ่อยๆเนี่ยก็อาจจะลองตระเวนดูหลายๆสนามนะสนุกดี เข้าไปถึงสนามก็ไปแบบแบงค์ๆเลยนะครับ <laughs> ไม่ได้รู้จักใครเลยนะก็เดินดุยๆๆเข้าไปเซ็ตกล้องเข้ามาแล้วก็ตั้งยังไงก็มาแล้วเราก็ต้องถ่ายคอนเทนต์กลับไปลงเพจหน่อยอะไรเงี้ยโอเคไหนๆได้มาสนามนี้แล้วนะครับก็เลยคิดว่าตามธรรมเนียมแล้วบาสเงาวับก็ต้องถาม just pick one กันหน่อยมาดูกันว่านักบาสที่มาแข่งสนามเนี้ยถ้าให้เลือกได้คำตอบเดียวจะตอบว่ายังไงกันบ้าง ให้เลือกได้คำตอบเดียวนะครับสำหรับทุกคำถามนะครับ ชื่ออะไรครับ
ชื่อเบจิงค่ะ
ชื่อเติ้ลค่ะ
ชื่อเดียค่ะ
ชื่อฮิมครับผม
แนนค่ะ
ทำไมถึงเริ่มเล่นบาสครับ
ก็ตอนแรกเพื่อนชวนค่ะก็เล่นมาเรื่อยๆก็สนุกค่ะมีพี่ๆใจดีเต็มไปหมดเลยค่ะ
เพื่อนชวนค่ะ
เพราะว่ารู้สึกเวลาอยู่ในสนามบาสแล้วแบบเป็นมันไม่ต้องคิดอะไรเลยอะ
จริงๆเป็นนักบอลก็พ่อแม่อยากให้ลองเปลี่ยนกีฬาดูครับก็เลยมาเล่นบาส
มีมีพี่ชวนไปเล่นก็เลยลองไปเล่นดูค่ะเขาก็สอนเล่นก็เลยเกิดชอบขึ้นมาก็เลยเล่น
มีนักบาสคนโปรดไหมครับ
อ๋อชอบสตีเฟนเคอรี
ชื่อเอิญค่ะธนัดดาตุงคาบุรีค่ะรุ่นพี่ที่มหาลัยค่ะ
โคบี้ไบรอัน
สำหรับผมก็น่าจะเป็นเจมส์ฮาร์เดนแหละ
ณัฐการเมืองบุญค่ะ <laughs> โปรโมทเพื่อนหน่อย
ทีมโปรดหนึ่งทีมครับ
เอิม Warrior ค่ะ
Golden State Warrior ค่ะ
เลเกอร์ค่ะ
Milwaukee Bucks
Clippers ค่ะ แอล เอ Clippers
อ่ารองเท้าที่ใส่มาวันนี้ครับ
ลาเมโล เอ็ม บี ศูนย์หนึ่งค่ะ
ขอบค่ะ
ใส่มาวันนี้เอ่อ จี ที คัสสองค่ะ
ทุ่มเท้ารองเท้าอยู่นู่นใส่เมโลครับพูม่าลาเมโลครับ มึงงิดยิงไม่ลง
เอา <laughs> เป็นเป็นเลบอนค่ะสีชมพู
อ๋อไม่ใช่คู่นี้ สนามที่ไปเล่นบ่อยครับ
เบไปทุกที่เลยค่ะ
เกษตรค่ะ
อ่าในวันวันค่ะ
เก้าหนึ่งหนึ่งครับ
สนามสวนรถไฟค่ะ
ถ้าย้อนเวลากลับไปเจอตัวเองตอนเริ่มเล่นบาสจะบอกอะไรกับตัวเองประโยคนึงครับ
ฝึกเยอะๆค่ะ ฝึกแบบเยอะๆเลย จะได้แบบโดดโดดโดดเด่นไปเลยค่ะ
ก็ขอให้ฝึกซ้อมเยอะๆนะคะหัดตั้งแต่พื้นฐานนะคะ
จะบอกว่า save เข่าเยอะๆหน่อยค่ะ เข่าช้ำหมดแล้วค่ะ
จะบอกว่าเลือกถูกแล้วที่เลือกเลือกที่จะเล่นบาสเพราะว่ามันพัฒนาแล้วมาถึงจุดนี้ได้ครับ
ให้ฝึกพื้นฐานให้มากกว่านี้ จะได้เก่งมากกว่านี้ค่ะ
ฝากถึงคนที่มาเล่นบาสหนึ่งประโยค
อยากให้ทุกคนตั้งใจซ้อมค่ะ อยากให้มาเล่นกับน้องเบย์แล้วก็เจอพี่ๆเพื่อนๆหลายๆคนเลยค่ะ
มาเล่นบาสกันเยอะๆนะคะ
อยากให้เล่นบาสให้มีความสุขก่อนค่ะ อย่าเพิ่งเคร่งเครียดกับมันเกินไป
โอ้
มาเล่นกันเยอะๆเพราะว่ามันสนุกมาก
อยากให้มาเล่นบาสกันเยอะๆ เพราะว่ากีฬาบาสเป็นกีฬาที่สนุกสนาน แล้วก็สามารถเล่นกับเพื่อนๆได้ด้วยค่ะ
แล้วก็ช่องทางติดตามครับ
Facebook Page โพนี่เล่นบาสค่ะ แล้วก็มี Instagram b x i j i n g underscore t h a n a n i d underscore ค่ะ
มี ไอ จี ค่ะ T I G L แล้วก็ E สามตัวจุด K ค่ะ
ไอ จี be my dear ค่ะ B แล้วก็เป็นจุดแล้วก็ขีดแล้วก็จุดแล้วก็เดียค่ะ
ไอ จี ครับผมเป็น him underscore จุด d ครับ
ไอ จี ค่ะ N X N underscore underscore จุด แล้วก็ P ค่ะ
วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนักบาสทุกคนนะครับที่มาร่วม Just Pick One ด้วยกันมาพูดคุยกันนะครับ ยังไงก็จะติดตามผลงานตามเชียร์ทุกคนต่อไปนะครับ โอเค คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนคลิปหน้าจะไปไหนดี สนามไหนดี จังหวัดไหนดี ติดตามได้ที่บาสเงาวับบาสเงาวับ <laughs> ลืมทำท่าบาสเงาวับ
บาสเงาวับค่ะ
บาสเงาวับ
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 อย่าลืมไปติดตามเพจบาสเงาวับด้วยนะครับผม